และยังปรากฏในภาพยนตร์และวรรณกรรมสมัยใหม่ โดยมักปรากฏบนธงเสื้อผ้า และตัวนำโชคสำหรับทีมกีฬาเสือโคร่งยังถือเป็นสัตว์ประจำชาติของอินเดียบังกลาเทศมาเลเซีย และเกาหลีใต้เสือโคร่งมีพฤติกรรมและอุปนิสัยชอบอยู่เพียงลำพังตัวเดียวโดดๆยกเว้นในฤดูผสมพันธุ์จึงจะจับคู่กัน อายุที่พร้อมจะผสมพันธุ์ได้นั้นคือ 3-5 ปีโดยตัวเมียจะเป็นสัตว์ทุกๆ 50 วัน และจะส่งเสียงร้องดังขึ้นและถี่ขึ้นเรื่อยๆการผสมพันธุ์ของเสือโคร่งนั้นใช้เวลาเร็วมากคือใช้เวลาเพียง 15 วินาทีเท่านั้นเมื่อเสร็จแล้วตัวผู้จะแยกจากไปและอาจไปผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวอื่นตัวเมียที่ปฏิสนธิแล้วจะตั้งท้องนานประมาณ 105 110 วันคลอดลูกครั้งละ 1-6 ตัว และจะเลี้ยงลูกเองตามลำพังโดยไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ประมาณ 2 ปีชอบอาศัยอยู่ตามป่าทึบสลับกับทุ่งหญ้าโล่งชอบว่ายน้ำและแช่น้ำมากซึ่งแตกต่างจากเสือสายพันธุ์อื่นล่าเหยื่อได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ส่วนใหญ่ในเวลากลางวันจะนอนพักผ่อนล่าเหยื่อ